ในยุคปัจจุบันกองทัพของหลายประเทศทั่วโลกต่างให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างขีดความสามารถในการรบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านของยานเกราะล้อยาง ซึ่งมีความคล่องตัวสูงตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว และเหมาะกับการใช้งานในพื้นที่หลากหลายประเภท ประเทศไทยเองก็เช่นกันปี 2026 ถือเป็นอีกหนึ่งปีที่น่าจับตามอง เพราะกองทัพไทยได้มีการพัฒนาและจัดหารถหุ้มเกราะล้อยางรุ่นใหม่ เพื่อตอบสนองต่อภารกิจทางทหารยุคใหม่อย่างเต็มรูปแบบ รถหุ้มเกราะล้อยางของไทยในปี 2026 นั้นไม่ได้เป็นแค่เพียงยานพาหนะทางทหารธรรมดา แต่เป็นการรวมเทคโนโลยีขั้นสูง การออกแบบที่ทันสมัยและประสิทธิภาพที่ตอบโจทย์กับยุทธวิธีแบบใหม่ ทั้งในด้านการป้องกันตัวการโจมตีและการเคลื่อนที่ในภูมิประเทศที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเขตเมืองป่าภูเขาหรือพื้นที่แนวชายแดน หนึ่งในรถหุ้มเกราะล้อยางที่ได้รับความสนใจอย่างมากในปีนี้ คือรุ่นที่พัฒนาขึ้นโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือสทป ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ภายในประเทศ โดยความร่วมมือระหว่างไทยและพันธมิตรจากต่างประเทศ เช่นจีนหรือยูเครนได้ช่วยยกระดับคุณภาพของยานเกราะรุ่นนี้ให้สามารถเทียบชั้นกับยานเกราะจากต่างประเทศได้อย่างน่าภาคภูมิใจ รถหุ้มเกราะล้อยางของไทยรุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 8 ล้อแบบ All Wheel Drive ที่สามารถเคลื่อนที่ได้แม้ในสภาพภูมิประเทศที่ยากลำบาก ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและสามารถวิ่งในน้ำได้ในบางรุ่น ซึ่งเหมาะกับภารกิจที่ต้องเคลื่อนพลข้ามพื้นที่น้ำตื้น เช่นคูคลองหรือแหล่งน้ำธรรมชาติ ในด้านการป้องกันรถรุ่นนี้ใช้เกราะเหล็กแบบ modular ซึ่งสามารถติดตั้งเพิ่มหรือถอดออกได้ตามลักษณะภารกิจ โดยพื้นฐานสามารถต้านกระสุนขนาด 7.62 มิลลิเมตรได้รอบคันและสามารถเสริมเกราะเพื่อต้านทานกระสุนขนาด 12.7 มิลลิเมตรหรือแม้แต่แรงระเบิดจากระเบิดแสวงเครื่อง IED ได้ในระดับหนึ่งซึ่งถือเป็นมาตรฐานที่ดีสำหรับยานเกราะล้อยางในยุคปัจจุบัน ด้านอาวุธรถหุ้มเกราะล้อยางรุ่นใหม่ของไทยติดตั้งป้อมปืนอัตโนมัติขนาด 30 มิลลิเมตรพร้อมระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติจากภายในตัวรถ ผู้ปฏิบัติงานสามารถควบคุมการยิงได้จากภายในห้องโดยสารที่มีการหุ้มเกราะอย่างแน่นหนา ปลอดภัยต่อลูกเรือนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งปืนกลร่วมขนาด 7.62 มิลลิเมตรหรือ 12.7 มิลลิเมตรและในบางเวอร์ชันยังสามารถติดตั้งจรวดต่อต้านรถถัง ATGM ได้อีกด้วยซึ่งเพิ่มขีดความสามารถในการรบแบบผสมผสาน ทั้งป้องกันและโจมตี ความสามารถอีกอย่างที่โดดเด่นคือระบบสื่อสารและการบังคับบัญชา ที่รองรับระบบ CCISR ซึ่งช่วยให้การสื่อสารระหว่างหน่วยเป็นไปอย่างรวดเร็ว แม่นยำและสามารถติดตามสถานการณ์การรบแบบเรียลไทม์ ยานเกราะสามารถส่งข้อมูลตำแหน่ง ศัตรูและภาพจากกล้องวงจรปิดไปยังศูนย์บัญชาการได้ในทันที ทำให้ผู้บัญชาการสามารถตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ภายในตัวรถสามารถบรรทุกกำลังพลได้ประมาณ 8-10 นายพร้อมอุปกรณ์ส่วนตัวเต็มรูปแบบ เบาะที่นั่งออกแบบมาเพื่อรองรับแรงกระแทกหากเกิดเหตุระเบิดจากใต้ท้องรถ และมีช่องยิงปืนจากภายในเพื่อให้พลทหารสามารถตอบโต้ศัตรูได้โดยไม่ต้องออกจากตัวรถ ซึ่งเพิ่มความปลอดภัยในการรบในเขตเมืองหรือพื้นที่อันตราย อีกจุดเด่นคือระบบการสะเทือนแบบอิสระ ซึ่งช่วยให้รถสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างนุ่มนวล ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ลาดชันหินโคลนหรือทางขรุขระพร้อมทั้งระบบปรับแรงดันลมยางอัตโนมัติทำให้สามารถขับเคลื่อนได้แม้ยางจะแตกบางส่วน ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากในสนามรบจริง ในด้านการผลิตรถหุ้มเกราะล้อยางไทยในปี 2026 นี้มีแผนผลิตภายในประเทศโดยใช้ชิ้นส่วนในประเทศมากขึ้น เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงด้านยุทโธปกรณ์ ลดการพึ่งพาการนำเข้า และสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับอุตสาหกรรมภายในประเทศ โดยรัฐบาลได้สนับสนุนงบประมาณสำหรับวิจัย พัฒนาและทดสอบในสนามเพื่อให้แน่ใจว่ายานเกราะรุ่นใหม่นี้สามารถใช้งานได้จริงในทุกสถานการณ์ ราคาของรถหุ้มเกราะล้อยางรุ่นนี้ยังไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะอยู่ที่คันละประมาณ 50-80 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริมที่ติดตั้ง ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับคุณสมบัติที่ครอบคลุมทั้งการป้องกัน การโจมตีและการสนับสนุนภารกิจในสนามรบ นอกจากใช้งานในกองทัพบกไทยแล้วยังมีแนวโน้มว่ายานเกราะรุ่นนี้จะได้รับความสนใจจากประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นลาวกัมพูชาหรือเมียนมาที่ต้องการยานพาหนะหุ้มเกราะที่ผลิตภายในภูมิภาค ราคาย่อมเยา และมีสมรรถนะใกล้เคียงกับของยุโรปหรือสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ยังมีแผนการพัฒนาเวอร์ชั่นเพิ่มเติม เช่นรุ่นลาดตระเวนติดเรดาร์รุ่นกู้ภัยสนามรบและรุ่นบัญชาการเคลื่อนที่เพื่อรองรับภารกิจที่หลากหลายมากขึ้นในอนาคต ทั้งนี้สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศและโรงงานอุตสาหกรรมทหารในประเทศไทยจะเป็นกำลังหลักในการดำเนินการพัฒนาต่อยอดต่อไป รถหุ้มเกราะล้อยางของไทยในปี 2026 ถือเป็นก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศภายในประเทศ ไม่เพียงแต่สร้างความมั่นคงทางทหาร แต่ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภายใน ส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาทางเทคโนโลยี รวมถึงสร้างความเชื่อมั่นในขีดความสามารถของกองทัพไทยในการปกป้องประเทศชาติในทุกสถานการณ์ ถ้าคุณเห็นด้วยว่าการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ภายในประเทศเป็นเรื่องสำคัญ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารจากประเทศไทยและทั่วโลก แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ